คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในรอบพิเศษนะครับปกติและก็ วี ไอ พี นะครับ ในงวดวันที่สิบแปดนะครับเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กับตัวเลขแนวทาง นะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับก็ให้เด่นสองไปนะครับก็เข้ารอบอยู่นะครับเข้ารอบปกตินะครับเข้าหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็เข้าศูนย์ หกนะครับประมาณนี้นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมก่อนจะไปรับชมตัวเลขในวันที่สิบแปดนะครับก็มาดูนะครับ ผลงานนะครับในวันที่สิบเจ็ดนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ พาพี่น้องเข้าตัวไหนบ้างนะครับ หลุดตัวไหนบ้างนะครับก็มารับชมกันก่อนนะครับผม ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับสองตัวเด่นเน้นลูดนะครับ เลขที่ให้ไปเด่นสองนะครับ ก็เข้านะครับหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ วางรอบได้นะครับตัวนี้สองนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ได้รอบนะครับ จับรอบผิดนะครับโทษภัยนะครับผมพี่น้อง นี่ครับรอบที่สองตัวเด่นเน้นลูดนะครับเข้าทุกรอบนะครับข้างบนวางเจ็ดเข้าสี่เจ็ด ปกติวางสองเข้าหนึ่งสอง วี ไอ พี วางศูนย์เข้าศูนย์หกนะครับ สำหรับรอบของอ่า รอบของเม็ดเดียวช่วงนี้เขาไม่ค่อยฮอตเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเข้านะครับแต่ที่ฮอตฮอตนะครับคือสองตัวเด่นเน้นลูดนะครับผมพี่น้องไม่ค่อยจะพลาดนะครับวันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ เข้าทั้งสามนอยเลยนะครับหนึ่งสองก็เข้าศูนย์หกก็เข้าสี่เจ็ดก็เข้านะครับแต่ว่าไม่เข้าตัวเจาะเข้าตัววางนะครับถ้าลูดเจ็ดไปจนถึงก็จะมีความโชคดีนะครับก็จะได้ลุ้นได้เฮกันนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับเป็นอะไรที่โอเคนะครับสำหรับรอบเม็ดเดียวก็มาถือว่าน่าเกลียดนะครับก็โอเคอยู่นะครับผมพี่น้อง ก็ถือว่า เข้าตามสูตรนะครับผมพี่น้องเน้นรอบถ้าได้เจ็ดมาอยู่บนศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เฮกันอยู่นะครับก็ถือว่าเข้าหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับผมพี่น้องสำหรับแนวทางนะครับแอดมินก็เน้นย้ำนะครับให้รูดนะครับผมพี่น้องเพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูนะครับในงวดวันที่สิบแปดนะครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขเม็ดเดียวนะครับงวดนี้นะครับก็ได้มาแล้วนะครับ ก็มาดูเลขในตารางนะครับก็จะมีสอง ศูนย์นะครับ สองนะครับเด่นนะครับเด่นสองนะครับ หนึ่งนะครับสี่นะครับเจ็ดนะครับสามนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ครับผมสำหรับเลขเด่นนะครับก็ได้ทำตามสูตรนะครับได้สองเหมือนเดิมนะครับงวดนี้นะครับ เน้นวิ่งรูดสองนะครับสำหรับชุดนี้ก็จะเน้นรอบให้นะครับ เลขเด่นนะครับก็มีสองมีหนึ่งนะครับ มี มีสองมีหนึ่งมีสี่นะครับ สำหรับรอบสอง สองตัวเน้นรูดนะครับ ชอบเม็ดเดียวนะครับ รอบพิเศษนะครับได้หนึ่งนะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่งนะครับหนึ่งสามนะครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งสี่นะครับ สำหรับสาย สายรูดนะครับก็รูดเลยนะครับดีกว่านะครับแอดมินรูดเบิกทางไว้แล้วนะครับ รูดเท่านั้นนะครับที่จะถึงฝั่งฝันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับแอดมินรูดก่อนแล้วนะครับถึงไปได้ช้าก็แต่ชัวร์นะครับ บางทีเจาะก็เจาะไม่เข้านะครับผมพี่น้องได้ตัวเด่นมานะครับ สำหรับสายเจาะนะครับคนงบน้อยนะครับก็จะได้สี่หนึ่งนะครับ สองหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ สำหรับสายเจาะนะครับผมสำหรับเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งนะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับนะครับ อ่าสำหรับสายวิ่งสายลูดก็ อ่าลูดเลยนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับในรอบปกตินะครับได้สองนะครับ อ่าเด่นนะครับเด่นสองหรือจะรูดสองตั้งแต่รอบพิเศษเลยนะครับก็ อ่าก็อันนั้นก็เป็นแล้วแต่พี่น้องนะครับเนาะเพื่อความสะดวกนะครับ มาดูเด่นสองก็จะมีสองหนึ่งนะครับสองสองนะครับสี่สองนะครับศูนย์สองนะครับแปดสองนะครับ สำหรับเด่นก็จะเป็นสี่สองนะครับสองสองนะครับ หนึ่งสองนะครับสามคู่นะครับ อ่ะ สำหรับตัวเจาะนะครับสำหรับศูนย์สองกับแปดสองนะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับสายรูดนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับแอดมินแอดมินรูดก่อนเพื่อนเลยนะครับอ่ะรูดจนต้นงิ้วนะครับ ไม่มีหนามนะครับ พี่น้องเดินมาได้สะดวกนะครับตามสะดวกนะครับวันนี้นะครับหลมเจ้านะครับ อ่ะก็จะมีนะครับรอบ วี ไอ พี นะครับ รอบ วี ไอ พี เด่นสี่นะครับผม เด่นสี่นะครับจะมีสี่ สี่หนึ่งนะครับสี่แปดนะครับ อ่ะสองสี่นะครับสี่สี่นะครับศูนย์สี่นะครับ สำหรับรอบ วี ไอ พี นะครับ อ่ะก็มาดูนะครับชุดรองก็จะมี ชุดเด่นก็จะมีศูนย์สี่นะครับ สี่สี่นะครับ สี่สองนะครับสำหรับสี่หนึ่งกับสี่แปดนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ อ่าสำหรับสายวิ่งสายรูดก็ อ่า ไม่เป็นไรนะครับแอดมินรูดก่อนเพื่อนนะครับ อ่าตามได้ตามสบายเลยนะครับอ่าสำหรับรอบพิเศษนะครับก็มาดูนะครับรอบพิเศษนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับชุดสามตัวนะครับหนึ่งแปดหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเด่นนะครับ อ่า สำหรับรอบ ปกตินะครับรอบปกตินะครับ รอบปกติก็จะมี เก้าแปดสองนะครับ สองศูนย์สองนะครับเก้าแปดสองนะครับ ชุดเด่นนะครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้ลองนะครับตัวนี้ก็ลองนะครับ อย่าลืมนะครับลองลองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ อ่ะก็มาดูรอบ วี ไอ พี นะครับรอบ วี ไอ พี ชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีเจ็ดสี่สี่นะครับสี่ศูนย์สี่นะครับ เจ็ดสี่สี่นะครับเด่นนะครับสี่ศูนย์สี่ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ นะครับครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทาง หวยฮานอยเน้น รูดสองนะครับเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่สิบแปดนะครับเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับ ก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผม อ่า ครับผม สำหรับวันนี้นะครับอ่า พี่น้องนะครับ ก็โปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้นะครับแอดมินก็มานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแอดมินก็แนะนำนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความสนุกนะครับว่าตัวเลขแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับจะเป็นหมู่หรือจะเป็นจ่านะครับสำหรับเด่นสองนะครับวิ่งลูดในวันที่สิบแปดนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับอ่าก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่เข้ามากดไลค์นะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ผมก็ขอให้นะครับพี่น้องมีความโชคดีทุกท่านนะครับ ในวันที่สิบแปดนะครับเมษายนพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ